วันนี้เราจะมาเล่นขุดเพื่อช่วย Brainrot กัน อุ้ย jetpack โย เรายังไม่ได้ขุดอะไรเลยที่เราขุดคือแบบ jetpack พร้อมมาก เอิ่มจะขุดยังไงเนี่ยอ๋อเฮ้ยมือเราขุดเลยเหรอ นี่ไงเจอแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ขุดลงไปตรงนี้สีขาวมองไม่ถนัดเลย เราจะลงไปข้างล่างตรงนี้นะ นี่ลงไปลงไป น่าจะขุดนานอยู่ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน แฮะเหนื่อยแฮะเหนื่อย ทำไมไม่มีอะไรให้ขุดเลยอ่ะให้ใช้มือเลย อีอ่ะ เอ๊กดผิด อืมยายสูงมาก สูงที่สุด โอ้มันเป็นดินเมื่อกี้มันยังโหลดไม่เสร็จ ขุดลงไปขุดลงไปลงไป เมื่อเราจะเจอ Brainrot เนี่ยเราจะอยู่ให้เท่ากับ ตัวอะไรตัวอะไร นั่นคือตัวอะไร อีกลึกเลยแหละ ไม่ลึกมากหรอก ประมาณนี้แหละก็ขุด อุ้ย แล้วเราจะลงไปทำไมเนี่ย อย่า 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 ตอนนี้เราไปขุดตรงใหม่ดีกว่า นี่เราขึ้นมาแล้วนะว้าตก เกือบไปแล้วเรา ว้าตกอีกแล้ว นี่ นี่เราจะขุดลงไปข้างล่างล่าง ลงล่างล่าง ขนาดเบลตัวนั้นเราอยู่ห่างกว่าเยอะเลย อืม อย่า อุ้ยขุดลึกเหมือนกันนะเนี่ย อืม เมื่อกี้ที่เราหามือตรงไหนนะอ๋อมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เอ๊ะ มันอยู่ริมเลยเหรอเอิม มันเดินได้ อยู่ตรงนี้เราจะขุดตรงนี้ จับ ชวบฟึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะไปขุดที่เดิมมาดีแล้ว ตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะอุ้ยลึกมากอะ อ้าวเพื่อนหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนโอ้เพื่อนอยู่นี่ ชัดเลยเพื่อนอ่ะ เราจะขุดลงมาทำไมเนี่ย นี่ อย่า อย่า โอเคประมาณนี้แหละลึกลงไปอีกลึกไปอีก ใกล้ถึงแล้วยังเนี่ย อึ ยับยังไม่ได้สักตัวเลยแฮะ อือ อือ อุ้ยเราเจอนี้แล้ว นั่นไงเราเจอแล้ว คือเพชร กล่องที่อยู่ข้างบนคืออะไร กล่องที่อยู่ข้างบนมันคืออะไรอะ เอิมแล้วว่าจะเอาข้างบนไม่ได้เราไปต่อนั้นเลยดีกว่า เลื่อยผิดพลาด <laughs> ไม่เอาหรอก จุ๊บ นี่ขุดลงไปขุดขุดขุด แชวบขุด อันนี้ก็ใช้มือขุดก็ดีอยู่ นี่เจอแล้วจ๋าแชวบแชวบแชวบ กดลงไป วันนี้เรามัดผมมาอย่างดีเลย มัดผมไม่ต้องห่วงอะไร อืมเราจะขุดไปฝั่งนี้นะ อย่า ซื้อเลื่อยดีกว่าซื้อเพื่อ อือ อือ อย่า อืออาย เอิ่มนั่นไงเพชร ยังไม่เจอ Brainrot สักตัวเลยอุ้ยนั่นไง Brainrot อะโวคาโด ไม่ใช่สิ เอ้ยอะ ไม่เป็นไรเข้าหลุมใหม่ก็ได้เมื่อกี้กดผิดเท่าที หลุมนี้หลุมนี้เราลงไปลึกมากเลยนะ อย่าเฮ้ยลึกจัง อ่าไม่ใช่รูนี้สิรูนี้ ไม่มีคนถึงเส้นชัยแล้ว จึ๊บ แล้วก็ลงไปตรงนี้อีก นานอยู่นะ นานอยู่นะ อุ้ย อือขุดเร็วขึ้นสองเท่าขุดเร็วขึ้นสองเท่าขุดเร็วขึ้นสองเท่า อือ ทำไมทุกอย่างเป็นกล่องสี่เหลี่ยมหมดเลย เราจะขุดหลังคาดีกว่า ไม่ต้องขุดหรอก มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อมันอยู่ข้างล่าง นี่ข้างล่างเราเองเนี่ยมีสองกล่องแหละ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย มันคืออะไรมันอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง คือตัวอะไรอ่ะ ทุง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  เราเจอทุงทุงแล้วเราจะไปด้านนี้ต่อนะ อุ้ยเราถึงหินแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งจะรู้แล้วเนี่ย เอิมอันนั้นเอิมเอ๊ะออกโลกเลยเลย จะให้ เอ๊ะ เฮ้ย เด้งฉันออกทำไมเนี่ย นี่อู้มาดูกันว่าเราขุดลึกแค่ไหน เว ยังไม่จบนะทุกคน ไปถึงหินเลยอ่ะอ้าวเฮ้ยรูอยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่รูนี้สิเข้ารูผิดไปรูทางนี้ จื บเว้ย ก็ขุดลงมา ก็ไปทางนี้ต่อ ก็เจอหิน เราไปตรงนี้ต่อแล้วกัน เราจะไปตรงนี้ต่อเพื่อไปเอากล่องนั้นนะ ขุดทางแคบๆขุดไปเลยไปเก็บ มือจะรอดไหมเนี่ยถามจริง มือจะรอดก่อน มือจะรอดไหมถามก่อน ทำไมมันขรุขระขนาดนี้เนี่ยก้อนหิน ก้อนหินช่วยช่วยอย่าขรุขระหน่อย ขอร้อง จะขุดขึ้นไป ไม่ได้จะขุดลงซะหน่อยเพื่อนเราไม่จะขุดลงนะ อืออุ้ยก็ปีนขึ้นไป อือ อือ เติมกล่องมันอยู่หัวแล้วละทำไงดี กล่องมันอยู่ข้างบนหัวแล้วอะหรือต้องปีนขึ้นไป เออ เออ นี่ตรงนี้ตรงนี้อีกตรงนี้แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปอีกตรงนี้ ใช่แล้วเราก็ต้องขุดไปทางนี้เลย อืมเราเจออุโมงค์อะไรเนี่ยอุโมงค์อะไรอ่ะ อ๋ออุโมงค์ทางขึ้น ทางขึ้นเราเองแหละ ไม่ใช่ทางขึ้นใครหรอก เอาอีกแล้วใช่ไหมโอ้โห แต่งตัวพร้อมสุดๆนะเพื่อนวันเนี้ย เอาที่ขุดก่อน นี่ โอเค เรียบร้อยเอาที่ขุดมาละค่อยดีหน่อย เมื่อกี้มือแทบแตก มือแทบแตกมาขุดหินมาเพื่อน มือฉันแทบแตก อุ้ยขุดเร็วมาก ไม่เสียใจเลยที่ซื้อเจ้านี่มา จะขุดลึกลงไปไหนเนี่ย นี่ก็ขุดลึกลงไปเลย นี่เราเจอแล้วได้เป็นตัว อมบาดีโลโคโคดีเหรอ ดีอยู่มั้ง สำหรับเรามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก อย่าใส่พลัง เราใส่พลังอย่างเงี้ยทุกคนไม่เจออะไรเลย เฮ้ได้กะไม่ได้การแล้วเจออีกแล้ว ขุดลึกลงไปขุดลึกลงไป เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย จึ๊บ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  อยากได้ six seven จะจะเจอละจะเจอจะเจอจะเจอเจอ ขุดข้างบนไหนไม่ได้เหรอ นี่เปิดก่อนได้เป็นตัว ชิมแพนซีนีบานานีนี่ โอเคต่อไปขุดลึกลงไปเลย อืม เออ ข้างล่างเหมือนจะไม่มีอะไรให้เยอะเลย โอ้ยมีมีมี มีอยู่มีอยู่ อย่าบอกนะว่าจะพังอีกอะ อืม อย่าติดเอ้ยติดอืม จึ๊บ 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 อะไรอะคืออะไรอะ คืออะไรอะ ทอง เออ เราได้ทอง เออ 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 ข้างล่างดูเหมือนจะไม่มีอะไรเยอะมากหรอก เราจะไปด้านนี้ก่อนนะมันอยู่เพราะเราอยู่บนหัวมัน ถามจริงทำไมมันลึกขนาดนี้เนี่ย ที่หินไม่ค่อยจะมีอะไรฝังเลยมีแค่พวกทอง แต่ใน Minecraft อะมีแต่ถ่านหินเหล็ก เยอะอยู่นะใน Minecraft อะ ปกติฉันชอบเล่น Minecraft อยู่ แต่วันนี้เล่นขอเล่น Roblox ก่อน มันคือทองนี่หว่า อืมขุดลงไปเลยเราจะไปถึงเส้นชัยให้ได้นะ เอา เอาเอิมเอามาจากไหนเนี่ย เอิม โอเคขุดลงไป เอาบล็อกสุดท้ายมาจาก เอาบล็อกที่ห้าร้อยนี้มาจากไหนอ่ะมาจาก Minecraft บล็อกที่แข็งที่สุดนะ อ้าวทำไมขุดขึ้นไปอ่ะอ้าว อ๋อกำลังบินแจ็คพอตขึ้นไปเหรอมั้ง อืมขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไป ขุดลงไป ขุดลงไปสิ เออ เออเรากำลังเลี้ยวไปทางนี้นะ เอากี้ จึ๊บ แล้วก็ขุดลงไป เออ ตอนนี้เราอยู่ในภาวะแออัดมากเลย แออัดกับก้อนหินนี่พวกนี้นี่แหละ เราจะเจอพวก Brainrot แล้ว เออ แล้วจื่อ ขยับลงไป ขุด ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เปิดจะได้เป็นตัว ไม่รู้อ่ะ ขุดลงไปต่อเลย อุ้ย ถึงอิฐแล้วนี่มันมีอิฐอยู่ในนี้ด้วยเหรอ อิฐใน Minecraft ชัดๆขุดลงไปอิฐไม่น่ามีอะไรเยอะ แต่มันไปช้ายิ่งกว่าเดิมแล้วเนี่ย พวกจะพังอยู่แล้ว อืมมันมีสัตว์เลี้ยง ฮะมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ เราจะใส่ตุงตุงตุง สวมใส่ อืมเรามีนกมาบินอยู่เป็นเพื่อน อย่าโดนเตะออกอีกแล้ว อืม วิ่งถือ แล้วก็ไม่ได้ลึกมากหรอกนะครับ ไม่ได้ลึกมากหรอก เราพูดจริงๆ ไม่ได้ลึกมาก โอ้ยโอ้ยเจ็บ นกเจ็บไหม เอ้ย ไม่ได้ลึกมากหรอกครับ ไม่ได้ลึกมากหรอก มันก็ลึกอยู่เนี่ย โอ้ย เจ็บ แล้วก็เจ๋อ แล้วก็ลงไปตรงนี้อีก เพื่อนนก เธอติดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ลงไปอีกแล้วเนี่ย อืม แล้วก็นี่ขุดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย อือ จืบ อย่า อ่ะ อย่า พลังชาร์จ เลื่อยผิดพลาดออกมาเพื่อ เราไม่อยากผิดพลาด เอาอันไหนดี เอาอันไหนดี ของนี้นี่ว่า ของนี้ดีว่า อืม ของนี้นี่ว่า โอเค ตังค์ไม่พอ จบ อีกขุดลงไป ขุดลงไป จะถึง จะถึง bedrock แล้ว บล็อกที่แข็งที่สุดของไม้ครับ อย่า เราขุดลงมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไกลมากเลยแหละ พูดเล่นๆ โคตรไกลอ่ะ ไม่ได้พูดเล่น อันนี้พูดจริงละ นี่จะถึง bedrock แล้ว เออ เออ ใน bedrock ยังมีอีกเหรอ อย่า เอ๊ะ มันบล็อกอะไรเนี่ย มาไงเนี่ย มาไงเนี่ย มาไง อ๋อ นี่ไงถึงละ ถึงตรงนี้ละ เฮ้ย ลกแลมโบ รอแป๊บหนึ่งนะ ขุดลงไป เราจะไม่เอาไปเอาทองละ <laughs> ขุดลงไป ขุดลงไป จะไป อันนี้คืออะไร อย่าบอกนะว่าเป็นก้อนทองอะ ทองก็คือพวกเหรียญ งั้นขุดลงไป อุ้ย เราเจอ ขอตัวไปเอานี่ก่อนค่อยขึ้นมาขุดแล้วกัน เราอยากรู้ว่า Brainrot ตัวนั้นคือตัวอะไร อืม อืม เฮ้ย เราขุด bedrock ฮะ ชั้นต่อไปเป็นชั้นลาวา จะรอดไหมเนี่ย ลาวาขุดได้เลย ถามจริง เออ อย่า จุ๊บ ขยับ bedrock ก่อน แล้วก็ขุดลึกลงไปเลย ไม่สนเราขุดลงไปเลย นี่จึ๋ม แล้วก็ขุด แล้วก็ขุด ก็ขุด เออ ตัวอะไรนะ เปิดสิ ตัวอะไร ว้าว เป็น เป็น เป็นคู่ด้วย อุ้ยถึงลาวาแล้ว ใกล้ชนะละ อืม ลาวามันขุดได้ด้วยเหรอถามจริง ถามจริงนะทุกคน ลาวามันเป็นน้ำไม่ใช่เหรอ มันขุดได้ด้วยเหรอ มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะทุกคน ถามจริง อืมเราไม่ต้องการแจ็คพอตอีกต่อไปแล้วคือไงมันชี้ให้เราไปถึงเส้นชัย อืม แล้วก็จะขุดลงไปนะ ลาวาก็คือแบบแข็งโคตร อืม เสียงเหมือนตอนเทลาวาใน Minecraft เลย ปกติเราก็เล่น Minecraft อยู่ จะบอกนะว่าเส้นชัยไปทางเนี้ย อืออ่า ลูกศรชี้ให้เราลงไปข้างล่างเลย เฮ้ยจะถึงแล้ว อย่า คนไม่มีแรง โอ้ย แรงหมด ทำไมมันชี้ให้เราไปด้านนี้ล่ะ อืมโยงเหมือนกันนะเนี่ย อืม เอ๊ะ จะถึงแล้ว เออ เหนื่อยโว้ย ขุดมาตั้งนาน เมื่อไหร่จะถึง อย่า อย่า มันขุดได้เราไปทางไหนเนี่ย อู้ เย้ เราถึงจุดที่สุดแล้ว ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย วี จุ๋ม